สวัสดีค่ะพี่ LG เลนนี่อะไรเนี่ย จริงปะเนี่ยจริงเอาให้มันตุยกันไปข้างหนึ่งอะถ้ายุทธไม่ตุยเดี๋ยววีจีจะตุยเอง ถ้ายุทธไม่ตุยเดี๋ยววีเจจะตุยให้ดู โหพี่กุ๊กกู เออนี่แหละถูกต้อง ปีเข้าไป เวยกันเข้าไป และปลั๊กมันมีแค่นี้เหรอวะ แล้วจะไป ขอกับปลั๊กอีกได้ไหมอะ มีแค่เธอคนนี้ไลฟ์สู้ชีวิตกับวีเจปอ เธอบูสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มาสู้ชีวิตกันเถอะ นึกว่าคืนนี้จะพักไม่ต้องพงไม่ต้องพักมัน ยิ้มให้หนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่ไม่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อากุซันตี ไม่ต้องพงไม่ต้องพัก พักแล้วมันไม่ตัง ทุกคนฝากขอจอน่ารักขอบคุณค่ะ ป้าพลังดีชอบชอบ พี่อาสวินที่รักเธอสวัสดีครับ เลย พี่ดีสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณของขวัญสำหรับทุกคนนะคะ ถูก ถูก
ชอบ เตะให้หน่อยค่ะ เตะให้หน่อยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่มงกุฎ มือไวดีดี <laughs> มือไวดีแฟน เตะถูกคนปะวะ ไม่ตอบเลยนะช้าไปแล้วไม่ตอบเลยนะ เราลองหา PK ไปเรื่อยไหมทุกคน <laughs> ขับเรืออะ